สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง พบพ้อกับช่องยายเงิงพี่น้อง โอ้ แพ็คหนึ่งมันมีหกตุกตั๊ว วันนี้ก็สิมาซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ เมือไว้ ซื้อกะเทินได้ขึ้นมา เอารถใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะบ่เสียเที่ยวพี่น้อง เฮาสิมาซื้อน้ำหวานเมือเลยเนาะพี่น้อง สิเตรียมเฮ็ดโรงทานมื้องานบุญบ้านนาโมงพี่น้อง วันที่ 29 เนาะ กะเป็นโรงทานของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นทางกรุงเทพมหานครพี่น้อง ก็คือโรงทานพี่หนึ่งแล้วกะพี่สาวเพิ่นเนาะ ร่วมกันสมทบพี่น้องเอ้ย เฮ้อ แพ็คเท่าใดเกาะ โอ้
คันเอาอันนั้นน่ะ 50 กา ไปเลย เอาแล้วแม่สิเอาสีใด
เลือกเฮ้ย เอาให้มันครบสี เฮ้ย ใจ
แตกแล้ว
บ่ แตกของเขาเจ้าหากะ
ผสมใส่ได้เนาะ
แดง เขียว เอาใส่ให้มันครบสี
นี่สักสีอาหารฮอด 10 เลย
ส้ม ส้มเฮ้ย หั่นน่ะ ในพื้นหั่นน่ะ อะไร อันนี้บ่ ชุดแพ็คใหญ่มันละบ่ไอ้นะ
สอง สี่ หก เจ็ด พอ ยาหัวเสือนำกับหัวเสือแพ็คน้อย ยาหัวเสือแพ็คน้อย แพ็คกลาง แม่น เอาแพ็คหนึ่ง แม่น
ตกอยู่ เผื่อซื้อจอกอีก
700,000
อัน
710,000 7,000
โอ้ เฮาสิได้จอกอยู่ซั่นนะ เงินเพิ่นฝากมาให้เฮาอยู่ 3,000 พี่น้อง มาเฮ็ดโรงทานเนาะ เงินเพิ่นฝากมาให้เฮาเฮ็ดโรงทาน 3,000 พี่น้อง เดี๋ยวเฮากะสิมาซื้อของเนาะ เผื่อจอกเผื่อหยังอีก ฮะ ไผ
307,000
เอียงไป 700,000 ปลาย เจ้าไปไล่พี่เจ้าของเจ้า ไล่ถูกไล่ยากแต่ โอ้ย ยอม ไปทางใดเลย
เขาบอกว่าแซ่บเลย ยำเกี๊ยวเขามันไข่มัน
เฮ้ย เอาลงมา เอาน้ำเขียวลงมาเพิ่มอีกแพ็คหนึ่ง เออ เผื่อซื้อจอกอยู่ๆ ซะก่อน ย่านมันบ่พอจอก เผื่อจอกเผื่อหลอดอีก มันเหลือเฮาจั่งเอาต่อ
ไปขายบุญเลย คนเป็นไข้
เอาบ่จอก
เอาป้าเขาไปเบิ่งจอกป่ะ
มึงได้
ซื้อยังไง
อืมซื้อซุย ซุย มันก็เป็นอะไรวะ หอนแห้งโทรศัพท์จนเบลอ ถ่ายคลิปก็เป็นตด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  เคยจะออกนะเอาชิ้นละลายเธอจาก300เอาจอกเชียร์เนี่ยเออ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 สามีแหละนี่แหละนี่ <laughs> เราว่าคนเฮาเออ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 
จักแถว
แถวหนึ่งมีเท่าไหร่ฮะ
50 ใบสบายดีพี่น้อง
เออเอาฉันเอา300เธอ
300 ใบ
เออ คนมันต้องลายได้ฉันวะ เห็นบอกงวดก่อนนะคนจนแหนนวัด
บ่เอาจอกหน่อยเนาะ
เอาจอกสำนี่แหละพอดี
มันแข็งอยู่พอดีงาม
พอดีงามสำนี่นะบอมันหน่อยโพดบอเอาตัวนี้ เอาตัวนี้พอดีงามนี่นะ
ใหญ่กว่านี้บ่
บอเอาเฮ้ยตัวนี้เอาจอกก้นยาวๆคือกันเนี่ย
จอกโอ่งไม่ค่อยใหญ่โพด
เออนี่ตัวนี้แหละ เออพอดีงามไหมนะ
เนี่ยต้นใหม่นี่จ้ะ
อืม หรือว่ามันสิบ่พอเบอร์300อะ
พ่อฉันซื้อเอามา
ซื้อมาเผื่อไว้แล้วนะอยู่บ้านเฮามันแพง
สั่งจ้า
งบเพิ่นมา3,000เลยเฮ้ยมันบ่พอแล้วมันสิยุ่งยากเลยเฮ้ย
300นี่พ่อนี่พอมันหน่อยนะพ่อคนเบิดงานบ่ฮอด300
บ่
นี่ก็เที่ยวกินนี่สั่น
มันคันมันยังมันหนักเที่ยวเด้อเฮ้ยกินเบิดแล้วก็กระแหลนมาเอาใหม่
โอ้ย
พาบ่เอาเฮ้ยเอาหลอดบ่เอาพาเอาแต่หลอด พาบ่เอา
เอาอีกเอาบ่เอาฝา
เอาคนได้หนึ่งแพ็คสองแพ็คสามแพ็คสี่แพ็คห้าแพ็คหกแพ็คเจ็ดแพ็คแปดแพ็คเก้าแพ็คพอดี10แพ็ค
ไม่พูดแล้ว ไปนำกัน
เอา10แพ็คเนาะพี่น้อง
เอาไว้ลุมเด้อนั่นเด้อมาสิกัน
เก็บลงมาพวกอันนั้นนะ
จอกหอยไว้
จอกนี่เอาขืนทั้งเฮือน
กระโดดนะ
รอก็เอาขืนทั้งเฮือน
เอานี่
ลงมาก่อนนี้
ขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่หนึ่งแล้วก็พี่สาวเพิ่นเนาะรวมกันทำบุญลงทานเนาะพี่น้องเนาะวัดบรรณโมงมืองานบุญเนาะผู้ใดสะดวกมากินก็มากินได้เนาะพี่น้องที่วัดบรรณโมงวันที่29หรือว่าวันที่29เนาะพี่น้องเฮากะสิ ยินเป็นจอกใส่น้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ยังต้องซื้อน้ำแข็งอีกพี่น้องซื้ออันนี้แล้วเฮาก็ต้องจงเงินเป็นซื้อน้ำแข็ง
เนี่ยใช่นี่
เอาตัวนี้เอาไปเขาในเพื่อนไป
น้ำแข็งบดและน้ำแข็งนี่สั่งเขาเจ้ามาให้บ่
บดีป่าลู
ไม่เชียว
บดีป่าลู
ในเฮือน
แ
ต่นเปล่าก็ได้เนาะ
สั่งก็มาให้
ในเหล็กนี่ก็ได้บ่
เตรียมไปสู่มื้อบุญน่ะ
มาหาเหล็ก คันอยากเขามากินเด้อ มาหาเหล็ก
เออ อัน เอาไป เอาเข้าไปเบิดสองน่
ะ แพ็คโตนั้นต่างหากพี่น้อง แพ็คโตนั้นน่ะสิซื้อมาไว้ต้อนฮับลุงๆ กับน้ำแพ็คน่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิมาฝากวัดเฮา มางานบุญวัดบ้านนาโมง มางานบุญวัดบ้านนาโมง น่าอยากมาที่นะ มา
ผู้แม่นโผหลายกว่า
อื้อ น้อยๆ น่ะ พี่วิ
น้อยๆ น้อยๆ กะหอม
อ่ะ พกเมี้ยนเฮ้ย ฮะ
ของปุ๊บเทื่อเดียวเลย
น้ำแข็งนี่เฮาสิซื้ออยู่เท่าใดเฮ้ย จั่งสิพอ
เอาหยังจะมาแจกนะ
สอบบ่เท่าใด เอาหยังมาแจก
เอาน้ำ
อันนั้นน่ะ น้ำหั่นน่ะ เอาลงไปเมี้ยนเบิดเลยนะ
เจ้าจอกไปแย่บ่
สองสอบน่ะบ่พอหวา
เอาน้ำสไป
บ่ต่ำกว่าสี่
เอาน้ำสไป
สี่สอบ
ได้จักขวดรวมหมด
10 แพ็ค
สี่สอบห้าสอบ
10 แพ็คคือเอาที่เอากับแม่นะ
บ่ อันนั้นของลุง อย่าไปเล่นงานอยู่หั่นเด้อ อย่าไปเล่นงานอยู่หั่นเด้
อ
เออ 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 ออกมาเด้
ตักเนี่ยออกมา
จอกกะ 300 จอก เอาเผื่อเมี้ยนเถอะคนหลาย 350 บ่ แล้วกะท่อน้ำแข็งกับมื้องานบ่ได้จั่งเอามา ตักน้ำแข็งแล้วกะเย็นใส่ให้เขากิน เขาแห่รถแห่มา มันบ่เหลืออยู่แล้ว ส่ำเขาสิกิน ส่ำสิตัก ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ อัน
เขาเมื่อยบ่
เออ ขอบบุญขอบคุณพี่หนึ่งแล้วก็พี่สาวเพิ่นเนาะ ที่ให้สาวสุยกับครอบครัวเป็นสะพานบุญในงานบุญวัดบ้านนาโมงเนาะ เพิ่นก็มาต่อยอดหลายเทื่อหลายทีล่ะพี่น้อง ในวัดบ้านเฮานี่ก็ อันนี้ก็เพิ่นก็มาเฮ็ดโรงทานอีกเนาะ แจกชาวบ้านนาโมง หรือว่าพวกคนที่มาเที่ยวงานบุญวัดบ้านนาโมง ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอาบุญ อันนั้นมันเป็นหมากไม้สิมาไว้ใส่พาข้าว
เออ เอาขึ้นไปตั้งนี่นี่ลูกเด้อ อย่ามันหลุดมือเด้อ อย่ามันบวม
ใส่พาข้าว
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย เฮ็ดหยังอันนั้น ได้จั่งเอาคางเข้าไปนะ อีลอยสิปากแปได้กันเฮ็ดแนวนี้นะ จะเบิ่งดูนะ มันเฮ็ดหยังแนวนี้นะ ลอยอย่าเฮ็ดแนวนี้ก็ลูก
เฮ็ดปานผู้เฒ่าเนาะ ปานผู้เฒ่าข้างวัดเนาะ
เอาขึ้นซอย เจ๊เอาขึ้นซอย ที่มันยังอยู่สิ
ไป เอาขึ้นไปตั้งเมี้ยนเพิ่นได้ ตั้งเฮือนไฟเพิ่นได้ลูก
อันนี้เป็นของที่เราสิเตรียมต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะลุงๆเพิ่นฐานสิเดินทางมามื้ออื่นเนาะพี่น้อง
แม่
ยายเพิ่นซัน
ขึ้นแล้ว เอาขึ้นนะลูกเขาขึ้นมาละมาหับอันนั้นหมออีอีกเนี่ยเด้อ
ปรึกษาไปสิขึ้นปรึกษาไปใส่เลย
มาเอาคือหมักม่วงเอาไป
อยู่เทิงเฮือนพุ่น
เขาพูดบ่เนี่ย
เออซื้อน้ำแจ่วมันมาเมียนให้เพิ่นมื้ออื่น
น้ำเจียวว่าเขาเห็นเป็นเส้น
บอกให้บ่นเจ้าว่าแซ่บๆกินเอากินเอาหั่นแหละ
เรากินได้
อืม
กับปุ่นนะหาแต่แดงเป็นเด็
เอาตัวนี้ได้
ยาย
เอาขึ้นลูกเอาขึ้น
ยาย
พักมาใส่พักมาใส่ตู้เย็นเนี่ยเด้อป้าเอาขึ้นลูกขึ้นป้า
ยางเราคือชมคน
เนี่ยเรื่องที่ว่ากินมันบ่แม่นบ่ใช่
โอ้ยตัวกินแหละนี่นะตัวน้ำแจ่วนะเมียนให้ลุงลุงที่สุดก็พี่ พันกับปุ้นกับชุมเฮา
มาเลยทัวกูเลยถ้วย
มันบ่มีน้ำมันเป็นพันถ้าพันกินแมลงกับปลา ถ้าถ้วยพุละถ้วยแล้วมันบ่มีน้ำ อันแนวกินน่ะ มันบ่มีอิหยังเลยในตลาดนะมีแต่เฮาเห็นนั่น เฮาเห็นแต่ปลาอิหยังก็ปลาขอขาเด้
ขับไปเมียนลุงบอก
เออ
น้ำแพ็คหนึ่ง
น้ำแพ็คหนึ่งก็น้ำโขกแพ็คหนึ่งเอาไว้เพิ่นมากินอยู่
แม่นนะ กินแต่น้ำโขกบอก
เขาเกลือขี้ข้าบาทเดียว
อืม
เกลือ กันกะติกะตากูกับพัดเมียนมันเลยจอกแจกกูเตรียมเมียนอ่านแต่มือนี่แต่ย่อลงย่อลงพัด
อืมอืมอืม
เกลือแค่เด้
เครื่องดูดฝุ่นก็ดูดความร้อน
เออดูดรถ
กินไปมาง่าย
ใครใคร
เอาขึ้นแม่จอบนี่คนขึ้นแม่จอบไว้นี่กับคนขึ้นนี่
ขึ้นเด้อมาสิกัดจะไว้ตลาดนะ
อันนี้เอาขึ้นหิวดีๆนะคะอี
ไอ้สิอยู่ภาษาบนเนี่ย
มึงนั่นหิวมึงนั่น
ขึ้นอันนี้นะ
อันนี้หิวไว้ดีๆลูกเนี่ยกินข้าวหมูแรง เอาไปหอยไว้นะลูกเด้อ
เอาขึ้น
ปลาเผาไปกินหมูแรงลูก
หมู
ไป
เออ
นี่ในเพิ่นพัน อาหารอีแม่น่ะบ่ยากหรอกมาใจตึกปลาปิ้งให้กินมันบ่มีหยังอยู่แน่น่ะก็ดิเออ ลืมตัว
บ้า โอ้ยนี่ยังจะกินได้
โอ้ยตะวันหมูน่ะเรามักเนี่ย
อืม
ไม่เรื่องอันนี้
แหนม
มันดูได้ยาง ยางหมัดผมลอย
เจ็บบ่ฮะ ไห้บ่ฮะ
ไป โอ้ย
มันสุรุสุลูน
เอาลาก่อนพี่น้อง